ผลิตภัณฑ์ที่เราต้องดูแลผิวหน้าหรือผิวกายสูตรต่างๆเนี่ย มาจากเมืองนอก ซึ่งผิวเขา แห้งเพราะอากาศเขาหนาวเย็น เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เมืองนอกก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับผิวคนไทย ผิวของฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้ น้ำมันเนี่ยผสมเข้าไปด้วย เพราะว่าอากาศเขาหนาว คนไทยไปใช้เข้าเนี่ยคุณก็จะเกิดสิวถ้าคุณทาบ่อยๆเนี่ยนะฮะส่วน Product ซึ่งผลิตในประเทศไทยก็เหมือนกัน ก็เอาสูตรมาจากต่างประเทศ สารบางตัว เบสบางตัว ซึ่งมันอาจจะ เหนียวเหนอะหนะสำหรับคนไทย ถ้าเป็นหน้าเนี่ยไม่ควรใช้ oil เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันทำให้เกิดสิว เราก็ใช้โซเดียม พี ซี เอ หรือ เอช เอ ช่วยให้เรามีความชุ่มชื้น ผิวจะไม่แห้ง บนใบหน้าเนี่ยเรา ต้องใช้เราเรียกว่า oil free base เราต้องดูว่า อะไรที่เราใช้ทุกวัน มี moisturizer หรือที่เรียกว่าน้ำตบ อีกอันนึงก็ครีมกันแดดที่เราต้องใช้แน่ๆ เพราะฉะนั้นสารพวกนี้ เขาจะใส่ moisturizer เข้าไป ใส่สารเพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไป โดยไม่ต้องไปใส่ oil อะไร
บำรุงผิวให้ชุ่มชื้น คืนสมดุลให้ผิวสุขภาพดี เนียนนุ่มน่าสัมผัส Oil Free Moisturizer ครีมบำรุงผิวหน้าสูตรอ่อนโยน ปราศจากความมันที่ก่อให้เกิดการอุดตัน พร้อมเก็บล็อกความชุ่มชื้นได้ยาวนานจาก Facelabs.